ค่ะอายุ50คนนะอยู่กับฝ้ายคนเดิมค่ะวันนี้เราก็อยู่กับคลิปสอนทำบ้านอย่างนั้นนะคะแต่วันนี้เราไม่ได้ทำบ้านเล็กค่ะวันนี้เราทำบ้านใหญ่ ตรงนู้นเป็นบ้านเล็กบ้านอันเก่าเห็นไหม โอเค ยังไม่ได้เตรียมเลย <laughs> ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะ มีคนขอให้ทำบ้านใหญ่นะ ฝ้ายก็จะทำแบบ รัวๆเลยนะ ก็เอาไม้นี้ค่ะ ก็ไม้ขาวค่ะ เสร็จแล้วก็ ประตูไหนวะ ประตูดำนี้ค่ะ เจ๊ที่เหลือเดี๋ยวก่อน <laughs> โอเค เราจะทำอย่างนี้ 1 2 3มีนะ3แล้วก็เว้น1 2 3คลิปที่4ค่ะ1 2 3โอเค ก็เว้นซ้าย2ช่องวางประตูเอาวางไปเลยแล้วกัน1 2 3 1เว้นไว้3ช่อง1 2โอ้ย โอเค โอเค ง่ายเลยกัน โอเค3 1 2 3อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะเสียงอาจเบา ฝ้ายพยายามเปล่งเสียงแล้วเนี่ย พยายามมาก ได้ยินไหม ได้ยินแหละแหม โอเคทำอย่างนี้นะถามว่าทำไมไม่ทำขึ้นมาไม่ทำ เรามีแผนในใจ บ้า โอเคทำนี้ค่ะ ไม่ได้ใหญ่มากหรอกเอาประมาณให้มันโอเคพอ นี่ค่ะเว้นไม่เท่าไหร่รู้ไหม1 2 3 4 5 5นะแล้วก็1 2 3 4 5เนี่ยอย่างละ5ก็มาเนี่ย1 2ใช่ไหม2ไอ้นี่มัน6ดิเอาเป็นว่า6แล้วกันตรงไอ้แนวยาวนี้6ก็แนวนี้5ก็นี้2 3 4 5 6 7 8 9 10นะให้เป็น10แล้วก็ทำทางนู้นให้เท่ากันใหญ่มากใหญ่ไปละ โอเค แล้วก็วาง ไม้ขาว ไปเลย ถามว่า ทำไมมันไม่ทำสูงขึ้นมาเดี๋ยวก็รู้ไม่บอก1 2 3ประมาณนี้ ขุดมาเลย โอเค โอเคเดี๋ยวจะคลิปนะตอนเสร็จแล้วตอนไอ้ขุดแล้วก็วางไม้เสร็จแล้วนะคะ ฮัลโหล <laughs> อัดยังหว่าอัดแล้วโอเค หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะให้ต่อขึ้นมาค่ะ ไม่มีชั้นสองอันนี้หนึ่งแล้วก็1 2 3แบบชิดหัวเนี่ย1 2 3ก็1 2 3แล้วก็1 2 3ค่ะเรียบร้อยเว้ย ทำไมต่อรู้ไหมนับ1 2 3 4 5 5 1 2 3 6วาง นะนับ1 2 3 4 5 6วางอ่ะ เรียบร้อยเนาะ ตรงนี้เสร็จแล้วค่ะ ถามว่าจะเป็นไปทำอะไรกระจกค่ะ กระจกโอ้ย ไม่ต้องทุบหรอกเพราะยังไงเดี๋ยวก็ต้องทำ มันทำยากกับอีกตรงเนี้ย โอ้ย พยายามวางไม่ให้ผิดนะเนี่ย พยายามสุดแล้ว โคตรเหงาเลยไม่มีเพื่อน โอเค ตัดคลิปตอนทำกระจกเสร็จคือทำไม่กระจกได้รอบเลยอะเนี่ย ตัดนะ ตัดหรือไม่ตัดดี อันนี้ไม่ตัดก็ยัง ทำอันล่างให้เสร็จอันพออันที่สองค่อยตัดเพราะมัน ทำนานทำนาน โอเค ชูฟูฟาฟูฟาวาลาเลโลเลยายูฮัลเลลูยาปะ แต่ถ้าเกิดมันมีทั้งสองเนี้ยแล้วอ่ะมันก็จะง่ายหน่อย โอ้ยโอเคยังไง เยี่ยม ก็เนี้ยวาง เนาะ จริงๆมันใช้เวลานานเหมือนกันแหละ แต่ว่า ตัดไปมันจะได้ไม่นาน โอเคทำไปเรื่อยๆเลยละกัน เฮ้ย ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  เรียบร้อยค่ะ ถ้าบ้านสร้างบ้านชั้นเดียวแนะนำนะคะให้กระจกข้างบนมันเป็นแผ่นไม้อันเล็กอะ่ะ ไม่ใช่อันเต็มบล็อก โอเค เรียบร้อย ป้าว่านาน <laughs> ตัดละกัน โอเคค่ะ อ่านยังโอเค <laughs> ชอบมองเนี่ยไอ้ใช้ให้เป็นไม้ไอ้สแลบอย่างเงี้ยเห็นนะ แล้วก็วางอันบนสุดมันจะได้แบบหัวไม่ติดมาก คือแบบไม่ติดเพดาน มากไง โอเค รีบวาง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  ถ้าใครอยากทำชั้นสองด้วยแนะนำว่าให้ใช้บันไดแบบไม่ใช่แบบบันไดแบบปีนขึ้นนะคือแบบ เป็นบันไดเป็นแบบ ไอ้บันไดอย่าง เนี้ยไอ้บันไดแบบเนี้ย แนะนำว่าให้ใช้อย่างนั้นดีกว่านะคะ ถ้าเกิดใครไม่ทำชั้นสองแนะนำว่าให้ทำหลังคาไปเลย ยังไม่ทำหลังคานะนี้ ทำอันนี้ไปก่อนนะ หลังคาเอาแบบยื่นมาข้างนอก โฉ โฉ มันก็ใหญ่มากอะใหญ่พอสมควรกันแหละโอเค ตัดตอน แล้วก็ปูพื้นบ้านนะคะให้ใช้ไม้บล็อกนี้นะคะ เนี่ยวางไปให้เต็มเลยนะโอเคค่ะตัดตอนเสร็จเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา เฮ้กลับมากันต่อนะคะโอเคไฟได้ทำการปูเรียบร้อยแล้ว โคตรนานนะ ห้องนี้นะคะเราจะเว้นไว้ค่ะทำเป็น ห้อง enchant ของนะคะ ก็ถึงตู้มันจะไม่ค่อยสวยก็โอเคอยู่ <laughs> โอเคค่ะ เราจะแบ่งโซนเป็นห้องๆนะคะห้องหมาสวัสดีค่ะบ้า โอเคตรงนี้เป็นเตียงนอนเนาะ เตียงมาเสร็จแล้วก็เอา นี้นะจานแลบนี้วางค่ะ ครับ ถามว่าวางทำไมเพื่อความสวยค่ะ อย่างนี้ ไฟ มืด ไม่เกี่ยวความมืด มันวางสลับได้เอาอย่างนี้แล้วกัน ก็ อย่างนี้แล้วกัน เนาะ อย่างนี้ก็วางอย่างนี้ เอ้าไปวางอะไรตรงนั้นล่ะ โอเค เตียงนอนเสร็จค่ะทำไงต่อ กล่องค่ะกล่องมา กล่องวางอย่างนี้นะทั้งหมด2บล็อกเว้นไว้กันอย่างนี้ เตาเผาค่ะสลับกัน แล้วก็กล่องคราฟ วางไงดี โอ้ย เอาวางงี้แล้วกัน ดีที่สุดแล้ว เห็นไหมว่ามันจะเป็นรอยต่อช่างมันเถอะ มันติดหัวนะ โอเค ต่อไปค่ะ ต้องเป็นชาร์จใช่ไหม มันก็ต้องทำการ เอา อะไรวะ เอานี่ค่ะไม้ วาง2แท่งนี้นะ วางที่เครื่องปรุงยา2เครื่องค่ะ เสร็จแล้วก็ เอา ตู้หนังสือ ทุบออกก่อน ก็วางอย่างนี้ค่ะ วางงี้ ค่ะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ ปัง โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มันไม่เท่ากันปะวะ <laughs> ช่าง มันเถอะ โอเค เปิดมา เปิดวางเอวิล เสร็จแล้วเอา คลายเครียดหน่อย เอาดนตรีนะคะ วาง ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทำไงต่อ ไม่รู้ <laughs> เอาอะไรดี ทำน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 ำมัมมัม ว่าแนะนำให้ทำอย่างนี้มากกว่านะ เนี่ย มันจะสวยกว่า สวยวางท็อตอะ อุ้ย เอาเดี๋ยว ขุดไปอีกหนึ่งบล็อกนะ แล้วก็วางนี้ แล้วก็วางกระจกเวอร์ นี่อย่างนี้จะสวยกว่า เนี่ย ขุดลงไปแล้วก็วาง glowstone นะ แล้วก็วางบล็อกกระจก เนี่ย แค่เนี้ย แต่ตรงนี้ก็เอาด้วย อ่ะ เนี่ย เรียบร้อย มันจะสว่างมากกว่าท็อตอีกมั้ง เนี่ย ก็แค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรมากแล้วอะ พอดีว่าเหงาๆเลย <laughs> อย่างที่คลิปที่แล้ว นะ วางนี่ด้วย เนี่ย เห็นปะมันจะแทบไม่เห็นรอยท็อตเลย ถ้าเตียงนอนถามว่าทำไง ก็ขุดลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว ก็อย่างนี้นะ ก็วางกระจก เนี่ย แล้วก็ วางสแลบทับก็ได้ ใครอยากได้งั้นอะ แต่ว่าสแลบ เราขอเรียกว่าสแลบแล้วกัน <laughs> โอเค เนี่ย เห็นไหมเรียบร้อย กระจกนะทำไมป้าถึงถามว่าทำไมต้องเอากระจกเยอะ เพราะมันจะช่วยเพิ่มความสว่างค่ะ เห็นไหม นี่เรียบร้อย เนี่ย มีด้านข้างนี้ด้วย เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ดีใจนะแมน โอเคสำหรับนี้นะบ้านหลังนี้ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็สำหรับนี้นะคะ ใครอยากได้บ้านแบบไหนอีก คือแบบอยากได้ใหญ่กว่านี้ หรืออะไรเนี่ย ถ้าดูอย่างเงี้ย มองเผินมันจะเล็กใช่ไหม เดินไปสิ ใครต้องการบ้านแบบไหนอีกนะคะ อยากใหญ่ขึ้น หรือว่าแบบขอแบบมีกี่ชั้นอะไรอย่างงี้ก็บอกมาได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายทำให้ ถ้าบ้านหลังใหญ่ฝ้ายถนัดแต่ถ้าบ้านหลังเล็กต้องให้พี่ตามทำเนาะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ